เริ่ม
ครับ สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีพี่ๆทุกคน ครับ ก็ ยินดีมากครับ วันนี้ที่ได้มาที่วัดอะไรนะพี่
วัดบ้านหนองยางครับ
วัดบ้านหนองยางตำบลดู่อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
วันนี้มาถึงก็เป็นบุญกฐินด้วยใช่ไหมฮะ แล้วก็มีการสมโภช7 วัน 7 คืน
9 วัน 9 คืน 9 วัน
9 วัน 9 คืนโอ
9 คืน
้ ครับ ก็มีลักษณะว่าเป็นการร่วมบุญใหญ่เลย วันนี้มาเห็นชาวบ้านพี่น้องหลายๆอำเภอก็เริ่มเดินทางกันมาแล้วนะฮะ วันนี้เข้ามาในวัด ไหว้พระเรียบร้อย เห็นสิ่งที่เห็น ไม่เหมือนใครในศรีเกษนะฮะ เป็นที่แรกเลยก็ได้ก็คือเห็นไอ้ไข่นะฮะไอ้ไข่เป็นใครอะไรยังไง เดี๋ยว ต้องถามผู้ริเริ่ม ทั้งชาวบ้านแล้วก็ผู้ดำเนินการพี่เจ้าภาพนะครับอาเชิญครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ พอดีเจ้าไข่เนี่ย เดิมทีนะฮะ คุณแม่ของผมแล้วก็ญาติพี่น้องทางแม่และทางพี่น้องป้าๆเนี่ย เขามาวัดนี้สมัยนั้นก็ยังเป็น สำนักสงฆ์ที่ว่ามีสังกะสีล้อมรอบอะไรเงี้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยซึ่งอาศัยลงหมดทำพิธีนะฮะความเป็นมาก็พอคุณแม่เสียก็ผมก็เลยมา ต่อให้กับคุณแม่นะฮะว่าศรัทธาทางชาวบ้านเนี้ยศรัทธามากใช่ไหมผมก็เลยพยายามคิดว่า สักวันหนึ่งต้องมาทำให้สำเร็จแล้วก็พยายามจะมาทำตลอดมาร่วมทุกปีทุกปีมาทุกวันนี้แล้วก็พอมาติดเรื่องโควิดก็เลยจะมาถามชาวบ้านว่า ความเป็นมาเนี่ย เงินทองเราจะหาที่ไหนมันก็หายากใช่ไหมแล้วก็เลยคุยกับชาวบ้านว่าขอศรัทธาท่านไข่ได้ไหมว่าจะมาไว้ที่นี่ นะแล้วจะปลุกเสกทางด้านนู้นแต่เราต้องทำถูกวิธีถ้าเราขอเขาให้เราโอเคเขาจะไม่ชื่อวัดเขาใช่ไหมไม่ชื่อวัดเขาเป็นชื่อวัดบ้านหนองยางสรุปแล้วท่านเจ้าคุณที่วัดพระธาตุ วัดพระธาตุที่ตอนนี้ที่พระธาตุที่ นครศรีธรรมราชนะได้ให้นะได้โอเคให้ได้ไปปลุกเสกที่นั่นมา เราสามารถที่จะทำการปลุกเสกได้ทั้งหมด
คือในนามพ่อข่ายวัดหนองยาง
ท่านอนุญาตให้ในนาม บ้านหนองยาง
วัดบ้านหนองยาง
ครับมันมาเป็นอย่างนี้แล้วก็เราอนุญาต คือเราจะสร้างที่จริงเราจะสร้างอุโบสถแต่พยายามจะให้ แล้วภายในกำหนดไว้10 ปีนะแต่นี่คงถ้าเกิดถ้าได้ ให้ท่านได้ข่าวมาเนี่ยคงอาจจะไม่ถึง10 ปีแล้วคงจะเริ่มละ ทุกวันนี้กระแสก็แรงละแรง
ครับ ก็ถือว่า ที่เป็นผู้นำ เป็นถือว่าเป็น คุณไข่ท่านไข่ไอ้ไข่คนหนึ่งนะฮะนำมาเพื่อจะลงพุทธศาสนา เพื่อระดมทุนใช่ไหมฮะสร้างพระอุโบสถที่นี่ร่วมกับพี่น้องแล้วก็
บ้านหนองยาง
ครับชาวบ้านหนองยางแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะมีพี่น้องที่อยากมาร่วมบุญอยากมาไหว้อธิษฐานจิตส่วนหนึ่งก็เป็นกุศโลบายนะฮะในการระดมทุนที่จะทำเพื่อพระพุทธศาสนานะฮะครับทุกคนก็เชื่อว่าเป็นคุณไข่ ครับอ่ะขอสอบถามทาง กระแสพี่น้องชาวบ้านบ้านเราเป็นยังไงบ้างพี่ผู้หญิงก่อน
ค่ะ ทางหมู่บ้านหนองยางแล้วก็บ้านใกล้เคียงในตำบลดู่เขาก็ชื่นชมเขาดีใจกับบ้านหนองยางมาก ว่ามีคนที่ใจบุญมาทำต่อเนื่องติดต่อกันมา ตั้งแต่ปี38มา
ครับ
ค่ะ
30 กว่าๆนะ
ค่ะ คือ36เริ่มตั้งวัด
ครับ
แล้วก็38นี่ก็จะมีตั้งป่าก็มีท่าน ผีนี่แหละค่ะ
ครับ
กับคุณแม่ของท่านนะ เป็นมือใหญ่เป็นกำลังใจเป็นกำลังหนักหนักทุกอย่างที่จะพาบ้านหนองยางเดินไปข้างหน้า
ครับ
แต่พวกเราก็ ท่านว่ายังไงเราก็เอาอย่างนั้น
ครับ
สู้อยู่ตลอดหมู่บ้านเล็กๆเนี่ย
ร่วมด้วยช่วยกันอยู่ตลอด
ค่ะร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ครับ
มีแขกมีญาติพี่น้องมาจากทางปากเกร็ดนะมีเป็น2,000รถบัสเราก็ต้อนรับท่านได้
โอ้ครับ
หมู่บ้านเล็กๆก็ ดึงไปนอนบ้านคนนี้มั่งบ้านคนนั้นมั่ง
บ้านเล็กๆนะนี่บ้านเล็ก
คล้ายๆกับการท่องเที่ยว
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์สายบุญ <laughs>
แต่ค่ะ แต่
ครับ
ครัวเรือนแต่ละครัวเรือนมันก็จะเป็นโฮมสเตย์ยังไม่ได้
อ่า
ความสะอาดก็ยังไม่ถึง
ครับครับ
เรายังเป็นชุมชนเล็กๆ
ครับครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะเดี๋ยวขอถามพี่คมเดชเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ภูมิใจด้วยกับภารกิจนี้ ซึ่งก็ไม่เคยมีใคร กล้า นำสิ่งนี้มาให้สังคมหนึ่งในศรีสะเกษ
ครับ
ชาวหมู่บ้านหนองยางและบ้านใกล้เคียงก็ให้ความสนับสนุน ปลื้มใจอย่างมากไม่ทราบว่าจะพูดอะไร ถูกเพราะความดีใจมันมีเยอะฮะ
ครับ ครับครับ
ไม่ว่ากำลังใจกำลังทรัพย์มีน้อยก็ให้น้อยให้มากแล้วแต่พี่น้องจะมาช่วยเหลือ
ครับครับครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ประชาชนแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงเนี่ย เขารู้สึกสนใจเป็นพิเศษด้วยซ้ำไปนะ
ครับครับ
อาจจะเป็น แปลกหรือใหม่อะไรก็ไม่ทราบนะแต่รู้สึก
ครับ
สนใจมากๆอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
ท่านผู้ใจบุญนะครับที่กรุณามาช่วยชาวบ้านให้เจริญรุ่งเรือง
ครับ
ในอนาคตนี่ เข้าใจว่าบ้านหนองยางจะ คงเป็นที่รู้จักของ พ่อแม่พี่น้องทั่วไปตลอดทั้งประเทศก็ว่าได้นะขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ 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 ก็ยินดีนะฟังของพี่น้องยินดีอ่ะ เดี๋ยวขอให้ท่าน ไวยาวัจกร กล่าวว่า เชิญชวนพี่น้องมาร่วมบุญมาร่วมทานมาร่วมการให้มาร่วมจิตอันเป็นกุศลว่าครั้งนี้เราร่วมกันแล้วต้องการอะไรบ้าง
ก็ผมก็ภูมิใจครับที่มี ผู้มี สายบุญน่ะใจบุญใจกุศลมาช่วย ตั้งแต่ปีที่ ทาง ผมว่าปี 38 36ก็แหละ36เนี่ยแต่ว่าผมก็โอ้ภูมิใจมาก ผมก็เพิ่งมาอยู่ใหม่ๆนะครับหลังเกษียณนะครับ ได้รับแต่งตั้งเป็นไวยาวัจกรก็ภูมิใจที่ ท่านมาทำความเจริญให้แก่หมู่บ้านเล็กๆซึ่ง ไม่มีอะไรเลยบ้านเล็กๆ แต่ก่อนนะ30หลัง40หลังแค่นี้ครับ การ ก็เป็นการสืบสานประเพณีด้วยที่ชอบใจก็คือแบบ หาไหนไม่มีอีกแล้วครับที่ว่าจะมีหนังกลางแปลง
อ่า
<laughs> แล้วก็ รำวงย้อนยุคนี่เขาก็มีนะแบบ
เป็นลำวงชาวบ้าน
รำวงชาวบ้านเนี่ยแบบ ประทับใจหมายความว่าแบบจะลูกหลานจะได้สืบสานต่อไปอีกนะครับเพราะว่า ประเพณีของไทยเนี่ย มันจะได้ระลึกถึงว่าสมัยก่อนมันเป็นอย่างเงี้ยปู่ย่าตายายเนาะ เพราะว่าสมัยตัวเทคโนโลยีมันก้าวหน้าไกลเหลือเกิน แล้วก็ มันก็เกิด อันตรายเรื่องอะไรเกี่ยวกับวัยรุ่นวัยเรื่องนี่แหละ ก็มีมารำวงชาวบ้านมีหนังกลางแปลงเนี่ยวะ นี่เนี่ยผมชอบตรงนี้แหละครับชอบมากแล้วก็จะ ระดมทุนที่สร้างโบสถ์นะครับที่ตั้งใจไว้จะให้โบสถ์เสร็จท่านก็บอกว่าภายใน10 ปี แต่ว่าตอนนี้ก็มี <laughs> ไอ้ไข่มาแล้วก็รู้สึก แรงกล้าแรงมาแรงมากตามที่ดูแล้วศรัทธามาแรงมากครับ นะครับผมพยายามก็ขอขอบคุณท่านอย่างมากครับ
ครับก็เป็นที่น่ายินดีนะฮะที่เราได้มีไอ้ไข่นะฮะองค์ไข่ที่ศรีสะเกษเป็นวัดแรกนะฮะของจังหวัดศรีสะเกษที่อัญเชิญมา
เป็นไม้แกะสลักนะเป็นไม้
เป็นไม้แกะสลัก
สักทอง
ครับ
สักทองนะฮะแกะสลักมา
ไม้สักทองครับ
จากเชียงใหม่ฮะ
โอ
เพราะว่าจากเชียงใหม่เสร็จแล้วไปปลุกเสกที่นครศรีธรรมราชตีกลับมาไว้ที่ศรีสะเกษ
้ครับ โอ้
อัญเชิญมาไว้ที่ศรีสะเกษ
โอ้
เบ็ดเสร็จ5,000 กิโล
ทำด้วยแรงศรัทธา
5,000 กิโลเมตร
5,000 กิโล5,000 กิโลนะ
ถ้าไม่มีแรงศรัทธาคงยังไม่
อะไรกันนะ
ครับครับ ทำด้วยศรัทธาสาด้วยใจแล้วกัน
ศรัทธาสา
คือศรัทธานี่ผมบอกจริงว่าผมไปทำอะไรแล้วแต่เวลาโทรไป เขาบอกว่าไอ้ไข่จะมา ทุกอย่างราคาสูงเหลือครึ่งราคา
อันนี้เป็นบุญญาภินิหารเบื้องแรกเลยนะครับ ก็ สรุปกันว่าวันนี้ทั้งเจ้าภาพทั้งพี่น้องประชาชนไวยาวัจกรวัดนะฮะ ทำเพื่อ ความสุขของทุกๆฝ่ายใช่ไหมฮะเพื่อที่จะระดมทุนสร้างพระอุโบสถสืบต่อพระพุทธศาสนานะครับขอบคุณอย่างมากมายขอบคุณทุกท่านนะฮะเกี่ยวกับ วันนี้ เป็นคลิปแรกๆเลย ของรายการของอะกื่อนะฮะ ก็จะแชร์ไปให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบว่า
ยังจ้าดอนยังไม่ยังจ้าดอน
ไอ้ไข่ที่ศรีสะเกษมีแล้วครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ